นักรบสีน้ำเงินเชิญเที่ยวเพชรบูรณ์สถานีวิทยุกระจายเสียงเก้าสองหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคห้าหน่วยบัญชาการฐานพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ขอเป็นไกด์นำเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งในอดีตเป็นสมรภูมิรบที่นองด้วยเลือดเนื้อและชีวิตของคนไทยด้วยกันแต่ต่างอุดมการณ์ปัจจุบันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามน่าเที่ยวอีกจังหวัดหนึ่งที่ผ่านมาสถานีวิทยุกระจายเสียงเก้าสองหนึ่งเป็นหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญมุ่งเน้นการประชาสัมพันธ์และปฏิบัติการจิตวิทยาเพื่อต่อต้านการโฆษณาชวนเชื่อของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยซึ่งได้สร้างเงื่อนไขโดยยึดถือชาวไร่ชาวนาที่ยากจนเป็นเป้าหมายให้เป็นแนวร่วมของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยซึ่งสถานีวิทยุกระจายเสียงเก้าสองหนึ่งสามารถสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้ผู้หลงผิดเข้ามอบตัวเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยจำนวนมากปัจจุบันประชาสัมพันธ์สนับสนุนหน่วยบัญชาการฐานพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยและหน่วยขึ้นตรงเพื่อให้ประชาชนมีความรู้รักสามัคคีจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์และมีความเข้าใจอันดีต่อรัฐบาลด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยและบุคลากรที่มีประสิทธิภาพแจ้งข่าวสารในทุกเหตุการณ์ที่รวดเร็วถูกต้องทันเวลาเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนในการรับฟังข่าวสารเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กองทัพสร้างความเชื่อมั่นและศรัทธาให้กับประชาชนต่อกองทัพและสร้างความเข้าใจระหว่างหน่วยงานของรัฐกับประชาชนทั้งนี้การดำเนินงานของสถานีวิทยุกระจายเสียงเก้าสองหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคห้าหน่วยบัญชาการฐานพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยสามารถสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจในภาพรวมของหน่วยบัญชาการฐานพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยในบทบาทของการพัฒนาเพื่อเสริมความมั่นคงของชาติสถานีวิทยุกระจายเสียงเก้าสองหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคห้าหน่วยบัญชาการฐานพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยตั้งอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์จึงถือโอกาสเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาสัมผัสกับความมหัศจรรย์สถานที่ท่องเที่ยวสวยงามเป็นดินแดนแห่งขุนเขาที่มีอากาศดีเที่ยวได้ตลอดทั้งปีตื่นตาตื่นใจทางธรรมชาติความงดงามล้ำค่าทางศิลปะวัฒนธรรมที่จะทำให้วันหยุดของคุณเป็นวันพักผ่อนที่ประทับใจไม่รู้ลืมคือเมืองเพชรบุระเมืองแห่งพืชพันธุ์ธัญญาหารดังสโลแกนเมืองมะขามหวานอุทยานน้ำหนาวสีเทพเมืองเก่าเขาค้ออนุสรณ์นครพ่อขุนผาเมืองด้วยเทือกเขาเพชรบูรณ์ที่มีความสวยสดงดงามดุจดั่งนางงามของภาคเหนือตอนล่างและไม่ใกล้ไม่ไกลจากเมืองหลวงจึงทำให้เพชรบูรณ์กลายเป็นหนึ่งในจังหวัดยอดฮิตติดกระแสมาช้านานเหล่านักเดินทางต่างพร้อมใจมาเปิดประสบการณ์เที่ยวที่เพชรบูรณ์กันอย่างไม่หยุดยั้งหลายคนถามว่าเพชรบูรณ์ไปช่วงไหนดีที่สุดสถานีวิทยุกระจายเสียงเก้ สองหนึ่ง ขอตอบแทนแบบเต็มปากเลยนะคะว่าเพชรบูรณ์จะมีความสวยสดงดงามมากที่สุดก็ช่วงปลายฝนต้นหนาวเนื่องจากเป็นช่วงที่เขาค้อและภูทับเบิกเกิดทะเลหมอกแบบปุยเมฆมากที่สุดยิ่งเย็นไหนมีฝนตกเช้าวันต่อมาเตรียมพบกับอภิมหาทะเลหมอกได้ในรูปแบบเที่ยวทะลุเมฆและข้อดีของช่วงปลายฝนต้นหนาวคนมาเที่ยวน้อยเหมาะกับคนที่ไม่ชอบความวุ่นวายเป็นอย่างยิ่งราคาที่พักถูกกว่าหน้าหนาวเกือบครึ่งเสน่ห์สำคัญที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ต้องมาเยี่ยมชมมากมายคือไร่กะหล่ำปลีที่เขียวขจีเต็มภูสุดลูกตาที่ภูทับเบิกป่าเปลี่ยนสีที่น้ำหนาวชมงานประเพณีแปลกแหวกแนวหนึ่งเดียวในโลกในงานอุ้มพระดำน้ำชิมอาหารอร่อยหลากหลายเช่นขนมจีนหล่มเก่าเส้นสดสีสันสดใสไก่ย่างวิเชียรบุรีไก่หนังกรอบเนื้อนุ่มรสชาติกลมกล่อมเมนูที่ไม่ควรพลาดนอกจากนี้เพชรบูรณ์ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์เช่นอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพที่มีประวัติความเป็นมายาวนานเป็นแหล่งอารยธรรมที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทยสถานีวิทยุกระจายเสียงเก้าสองหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคห้าหน่วยบัญชาการฐานพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจึงเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสประสบการณ์และคุณค่าจากการเดินทางท่องเที่ยวเมืองเพชรบูรณ์ที่สามารถมาท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีศูนย์ประชาสัมพันธ์สถานีวิทยุกระจายเสียงเก้าสองหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคห้าหน่วยบัญชาการฐานพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยรายงานค่ะ